รอดแล้ว วันนี้ไม่แฉะ เมื่อวานนี้แฉะ รู้สึกวันนี้จะเร่งรีบผิดปกตินะ เห็นเมฆฝนมานี่ใส่ใหญ่เลย สวดไม่ทันเลย เจริญมนต์ตามไม่ทัน พรุ่งนี้เป็นวันมหาปวารณา เป็นวันออกพรรษา ช่วงเช้าๆเราก็แยกย้ายกันไปทำบุญตักบาตร ก่อน ที่จริงแล้วหลวงปู่ให้เขา เลื่อนพิธีปวารณาที่วัดมาเป็นช่วงเช้า เพราะช่วงบ่ายเราต้องมาเจริญมนต์ที่นี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะมากันทุกวันจนกว่าเราจะมั่นใจว่า พ่อหลวงของเราท่านปลอดภัยผ่อนคลาย มีความสุขสมบูรณ์ร่มเย็น ไม่แน่ว่าใส่บาตร เตรียมพลังบุญให้เต็มที่ พอบ่ายเราจะได้มากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลถวายเป็นพระราชกุศล มาเจริญมนต์ภาวนากันสืบไป รุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้จะเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันออกปุริมออกพรรษา แล้ว พระทั้งโลกทั่วโลกเขาจะถือว่าเป็นวันมหาปวารณา พรุ่งนี้เราก็จะมาปวารณากันตรงนี้เนี่ยปวารณาว่าเราจะ ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ผิดพลาดพลั้งไป ใครรู้ ใครเห็น ใครได้ยิน ใครสงสัยก็ชี้นำบอกกล่าวด้วยจิตที่หวังดีเอ็นดู แล้วก็เราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพฤติกรรม แล้วก็วันต่อไป ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ว่าจะทำอะไรอย่างไร เข้าใจว่า หลายคนป่วยไม่สบาย เดี๋ยวหลวงปู่จะดูว่าโรงยาเขามียาแก้ไข้จะเอามาให้เขาวางแจกสำหรับ หลวงปู่ก็อยู่ได้เพราะยาแก้ไข้นี่แหละ ฉันยาสมุนไพรแก้ไข้ทุก 2-3 ชั่วโมง ไม่งั้นก็หมดแรงเหมือนกันในก่อนจะมานี่ก็ฉัน ใครเจ็บคอก็แกะเอาจาก แคปซูลแล้วก็เอาไปอมได้ วันนี้เราสบายใจแล้ว ปัจจัยเมื่อวานหลวงปู่ได้รับบริจาคมาก็ส่งมอบถวายโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอนันต์มหิดลได้ประมาณ 76,000 กว่าบาท ขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา
สาธุ
ก็ อาจจะต้องหากองทุนไว้ให้เขาซ่อมสนามหญ้านี้ด้วยเพราะเรามาใช้เขาจนเน่าทุกวันทุกวันนะ ก็สงสารโรงพยาบาลเดี๋ยวคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอาละวันนี้ก็เห็นจะพอสมควรแก่เวลาแล้วเดี๋ยวเรากราบพระเดี๋ยวมาอีกแล้วตื่นช้าเดี๋ยวแฉะอีก นะกราบพระแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมบ่าย 1 โมงตรง แล้วก็วันพรุ่งนี้ใครอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปทำบุญวัดนั่นในวันออกพรรษา เนี่ยเป็นวันมหาปวารณาแล้วบ่ายเจอกันใหม่ คุกเข่ากราบพระลูก สัมพุทโธ
โธภะคะวา
ภะคะวา พุ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
ทธังภะคะวันตังอภิวาเท
เท
มิ
มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาสามิ
สวากขาโต
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสา
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
วกสังโฆ
สังฆังนามา
สังฆังนามามิ
มิ
อย่าลืมนะลูกช่วยกันประกาศชักชวนเชิญชวนใช้วิกฤตของความกังวลคนในชาติทุกคนมาเป็นโอกาสที่เราจะสร้างกุศล ถวายเป็นพระราชกุศล ศาสนสถานทุกศาสนาควรจะชวนกันเจริญมนต์ขอพรพระเจ้า อ่านดูอาเพื่อจะขอพรให้พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานรวมทั้งหน่วยงานรัฐราชการวิรัฐวิสาหกิจ ควรจะต้องใช้โอกาสนี้ในการ มีเวลาช่วงเย็นๆก่อนเลิกงานรวมพลเจริญมนต์ถวายพระราชกุศลกันก็น่าจะเป็นเรื่องดีต้องฝากรัฐบาลเดี๋ยวคงจะต้องเขียนหนังสือถึงรัฐบาลว่าให้ใช้วิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาส ที่จะสร้างความกตัญญูความสมานฉันท์ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อความจงรักภักดี ทุกคนชวนกันช่วยกัน เพื่อให้เกิดพลังอันวิเศษส่งผล กุศลให้พระเจ้าอยู่หัวของพวกเรามีพระบารมีที่แข็งแรง มาแล้วฝนมาแล้วไป ช่วยกันเก็บด้วยนะลูกช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือ
สบายดีนะเจ้าคะ ปู่เจ้าขาสบายดีนะเจ้าคะ ปู่เจ้าขา สบายดีนะเจ้าขา